ดี๋ยวก่อนนะพี่อยู่นี่ดีกว่าโตโน่
กับผม
อย่าเพิ่งพี่มาอยู่นี่แล้วพี่เฮียอยู่ข้างหลังผมก็ได้จะได้กล้องไม่อยู่ตรงนี้เลยตรงรถนี่ได้เลยขออนุญาตเรียนพี่ครับพี่ขออนุญาตเรียนพี่ครับพี่โกขออนุญาตเรียนพี่ครับ จะเบงจะเดินจะเดิน เดินได้ไหมเพราะมันใกล้อ่ะลองวิ่งดิอ่ะ โอ้โห เอาไปเต็มหน่อยผู้กองอ่ะลองวิ่งดิ วิ่งลองวิ่ง โอ้ย ไม่พึ่ง เดินได้ไหมเดินสวนสนามเป็นไหมลองดู รอดไหม <laughs> เอาอีกทีหนึ่งถ้าไม่ได้บอกผมลองดู ไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องวิ่งพี่อยู่ตรงนี้เลย แล้วอย่างนี้เลย อย่าพึ่งนะโอเคโตโน่ โอเค
กับผมร้อยตำรวจเอกอนันต์เหมือนเพชรรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองหาน ปฏิบัติหน้าที่สอบสวนเวรประจำวันนี้ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ถึง 8 นาฬิกา 2000 ถึง 8 นาฬิกาของวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
โอเค เก่งมาก กางเกงกับเสื้อเนี่ยชุดเดียวกันป่ะ
ครับผม
เสื้อกับกางเกงนี่ชุดเดียวกันป่ะ
ชุดเดียวครับ
ชุดเดียวกันเลยเหรอ
ครับผม
อันไหนใส่เยอะกว่ากัน
กางเกงครับ
เหรอโอ้โถ ติดกระดุมคอกับไม่ติดกระดุมคอต่างกันยังไง
มัน กระชับเดียว
เอากระชับดี เหรอแค่นั้น
ครับผม
เดี๋ยวจะบอกให้ไปทำอะไรมานี่
รีด
ฮะ
รีดเลย
รีดไหมโอ้โถ นะไม่เป็นไรโอ้โหนี่รู้เลยว่าพนักงานสอบสวน <laughs> มีปากกงปากกานะพี่เก่งมากเลยพี่นะไม่เป็นไร
ครับผม
นะค่อยๆนั่นไปเดี๋ยวละคดีเยอะไหม
เยอะครับผม
เหรอ
เยอะครับ
คดีเท่าไหร่อะพี่
700ครับ
โอ้โห
พนักงานสอบสวน3 คน
3 คนคนละเกือบ200กว่าดิ
ครับผม
ไหวป่ะ
ไหวอยู่ครับ
ห้ามลาออกนะห้ามลาออกห้ามหายห้ามตายห้ามลาออกห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามลา
ครับผม
โอเค
ครับผม
<laughs> เนาะโอเคอายุเท่าไหร่แล้วพี่
54
54อ๋อโอเคโอเคได้นะพี่เชิญได้เลยเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปตรวจเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนห้องประชุมดีกว่าครับพี่เฮียครับพี่ เชื่อไปไงนะพี่